สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนรูทนะครับ Samsung Galaxy 4.4.2 ก็ใช้ได้นะครับ ได้เป็นบางรุ่นนะครับที่ 4.4.2 และนี่คือการภาพนะครับ ภาพไม่ดีก็ขออภัยนะครับ ก่อนอื่นที่จะต้องมีก็คือ 4Share นะครับ นี่เลข4นี่จะกดเข้าไป กดค้นหาคำว่า King Root นะครับ K I N G R O O T นะครับ และค้นหา และอันที่ 4 นะครับ ถ้าของท่านไม่ใช่อันที่ 4 ก็หากันเอาเองนะครับ แต่ขอให้เป็นแบบผมพอ โอเค โหลดเสร็จแล้วตัวก็จะเป็นรูปสายฟ้าแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะหมุนหมุนของท่านจะอาจจะหมุนเร็วหมุน อาจจะหมุนนานหมุนช้านะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ